สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตู สภาพไปสวย สภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถ eco car ที่น่าใช้และประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ Nissan Note นะคะ 1.2 VL ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction ไมล์ 85,000นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอยรอบทิศทางนะคะ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เบาะพับได้นะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะขนของได้เยอะเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยน่าใช้สภาพป้ายแดงนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันบอดี้ให้เลยนะคะ Full Option เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมาก ๆ เลยค่ะ หลังคาสูงนะคะ ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ ดีกว่ารถเก๋งเยอะเลยนะคะคันนี้ประหยัดน้ำมันสุด ๆ เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Nissan Note 1.2 VL ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ